สวัสดีครับผมไรเดอร์ตั้มนะครับตอน เราวันนี้ผมก็จะมาแนะนำรถ Big Bike 900 cc เนาะ <coughs> เป็นรุ่น TRACER GT ตัวท็อปของ Touring Sport Touring ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 3 สูบเรียงนะครับ3 สูบเรียง เป็นเครื่องยนต์ ถอดแบบมาตัว CPT นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาดูด้านหน้า ตัวนี้จะมาพร้อมกับโช้ค Upside Down กระบอกสีทองอย่างหล่อเลย
4 3
ตัวนี้ฟังก์ชันเสริมก็จะมาพร้อมกับ Quick Shifter นะครับ Quick Shifter ก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือทำงานเกี่ยวกับอะไร เวลาเราเข้าเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์ นะครับ ตัวนี้ up อย่างเดียว แต่ไม่มี down เวลา บิดคันเร่งปุ๊บไม่ต้องกำคลัตช์เลย เราเตะขึ้นอย่างเดียว จนถึงเกียร์6ส่วนประกับด้านซ้ายตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับ Cruise Control Cruise Control คืออะไร คือควบคุมความเร็วครับ ควบคุมความเร็วเวลาเราล็อกความเร็วโดยที่แบบว่าไม่ต้องบิดคันเร่ง เวลาเดินทางไกลๆยาวๆ ก็สามารถปรับระดับความเร็วได้ ถ้าเกิดว่าเวลาเราจะแซงใช่ไหมครับ เราก็บิดแซงขึ้นได้เลย หรือเราจะ reset cruise control ไม่ให้มันทำงาน เราก็แค่กระแทกคันเร่งไปด้านหน้า เพราะเซ็นเซอร์จะอยู่ด้านหน้า ไม่ต้องกังวลว่าเวลาเราแซงแล้วเราต้องมาปรับตั้งค่าใหม่ โอเค อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็อยู่ประกับด้านซ้ายเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัว Traction Control คือ จะปรับได้ 3 ระดับ ป้องกันหน้าลอยหรือรถสะบัด ควบคุมรถได้ดีขึ้นครับ ตัวนี้ก็จะมี 3 โหมดให้ แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่ 3 โหมดเหมือนกัน จะมี B Standard A ครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะมีเรือนไมล์ถอดแบบอย่างสปอร์ตเลย ก็คือจะถอดแบบออกมาจากรุ่นพี่ก็คือ R1 ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชิวนะครับ ชิวก็ปรับได้ 2 ระดับ ชิวปรับได้ 2 ระดับ สามารถปรับขึ้นลงได้ครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสรีระการนั่งการขับขี่นะครับ เวลาตัวนี้ออกทริปยาว เดินทางไกลๆนะครับ มันก็จะท่านั่งก็จะหลังตรง จะไม่ทำให้เราเมื่อยหรือปวดหลังเวลาเราเดินทางระยะยาวนาน สังเกตได้ว่าท่านั่งจะตรง จะไม่ค่อมเหมือนรถบางสไตล์เนาะ ก็จะขับได้โอเคกว่ากัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นท่านั่งสำหรับสายซ้อนนะครับ สายซ้อนก็สังเกตได้ว่าขา จะไม่ชันมากจะพอดีพอดี ถ้าเกิดว่าเวลาเรานั่ง ถ้าบางรุ่นมันจะชัน แล้วทำให้เราเหมือนเราจะเขย่งขาตลอด ก็จะปวดเวลาเดินทางไกลๆยาวๆ ก็เหมาะกับแม่บ้าน หรือผู้หญิง ที่เขาค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่กล้าเหยียดขาเวลาเราขับขี่เขากลัว ก็สามารถนั่งสบายได้ ก็ ความสูงก็จะไม่สูงมากไม่น่ากลัว ถือว่าโอเคเลย ถึงว่าจะเป็น sport touring ก็ตาม นั่งโอเคครับตรงนี้